อ่ะก็สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ชาวนาไทย กาคลิปนี้ก็ไม่มีอิหยังมากมายพี่น้องเอ้ย ก็ วันนี้ก็สิมา ได้ถ่ายบรรยากาศทุ่งนาให้เบิ่งพี่น้อง ว่าทุ่งนาแถวมุกดาหารเนี่ยมันเป็นแบบนี้แหละ ส่วนมากมันจะไม่มีทุ่งนะพี่น้อง พอมันไม่มีทุ่งกะ คือจังแบบนี้แหละ มันเป็นเขาเอิ้นว่าอิหยังล่ะ ข้าว ข้าวไอ้ ข้าวนาห้วยนะพี่น้อง คือไอ้ถึงฤดูมันนี่ ฮอดยามมันนี่ น้ำมันสิขึ้นมาจากข้างล่างพี่น้อง มันบ่คือนาทุ่งเด้ นาทุ่งนี่รอฝน อือ แต่นาอันนี้นี่ นาแถวแถวมุกดาหารน่ะมันเป็นนาน้ำคำพี่น้อง คือน้ำ น้ำมันผุดขึ้นมาจากดินข้างล่าง อืม แล้วก็สิมาพูดถึงไอ้ เรื่องข้าวนี่แหละพี่น้อง ราคาข้าว ราคาข้าวช่วงนี้ก็ คือผมดูข่าวในไอ้ หลายๆช่องนะพี่น้อง ในไม่ว่าจะเป็นไอ้ ใน YouTube หรือว่าช่องหลัก อืม ก็ช่วงนี้ก็เสนอแต่ข่าวว่าไอ้ ข้าวเป็นราคา ข้าวเป็นราคาเนาะ เออ ก็ ก็คือว่าละมัน มันก็ถูกของเขาแหละ คือข้าวก็เป็นราคาก็จริง แต่ว่า ราคาข้าวเปลือกตอนนี้ก็ไม่ขยับเขยื้อนพี่น้อง ก็บ่ขึ้นบ่ลง อือ ก็อยู่คือ ในระดับต่ำเหมือนเดิม ก็ราคาเดิมเหมือนที่ผมอัปเดตไปเมื่อวันสองวันเมื่อกี้นี่แหละ อือ ก็เพราะว่าช่วงนี้มัน มันก็บ่มีไผ บ่ทันได้เอาข้าวไปขายพี่น้อง เออ ก็มัน มันก็ยังใหม่อยู่ อืม ก็ ก็เลยราคาข้าวก็เลยแบบ คือมันก็ยังทรงๆนะพี่น้อง แต่ว่าตรงกันข้ามได้กับไอ้ ไอ้กับไอ้อิหยังล่ะ กับไอ้ ผู้ค้าข้าวนะเนาะ ผู้ค้าข้าวนี่ ผมเบิ่งข่าวนี่ คือตอนนี้นี่ ก็คือว่าแล้วมัน มันเกิดสภาวะเอลนีโญ แล้วก็เกิดสภาวะไอ้สงครามแม่นบ่ล่ะ พอเกิดสงครามนู่นนี่นั่นก็คือแบบ แล้ว เกิดอันนั้นอีก ไอ้ ไอ้หยังเรือบรรทุกสินคงสินค้าอิหยังอีก เกี่ยวกับไอ้ ตะวันออกกลางฝั่งทางพู้นแหละ คือว่าทางพู้นมันก็เขาก็ผลิตข้าวก็ บ่ค่อยได้อิหยังมากมายคือจั่งของเราเนาะ เขาก็คือต้อง ไอ้นำเข้าข้าวจากไทยนี่แหละ อืม มันก็เลยคือข้าวไทยก็ บ่ว่าแต่ข้าวไทยบ่ว่าแต่ข้าวอิหยังแหละ คือในภูมิภาค เอเชียไอ้แปซิฟิกนี่แหละ อืม ก็คือข้าวเนี่ยมันก็ส่งออก ส่งออกแม่นบ่ล่ะ พอส่งออกปั๊บนี่มันก็ ส่งออกหลายหลายปั๊บมันก็คือมีความต้องการเยอะขึ้นเยอะขึ้นน่ะ มันก็เลยเฮ็ดให้ราคานี่พี่น้อง ราคาข้าวในไอ้ตลาดโลกนี่ มันไอ้ สูงขึ้น อืม แต่บัดนี้พี่น้อง ก็ แต่บัดนี้ชาวนาเราก็บ่ได้อิหยังพี่น้องเอ้ย ไม่ได้อะไรเลยเดะ ก็เบิ่งเอาวะ ช่วงนี้ราคาข้าวในตลาดโลกก็เป็นราคา เออ ผู้ใด ผู้ใด ผู้ใดได้ประโยชน์ ชาวนาบ่ เออ แต่ข่าวเพิ่นก็บอกว่า โอ้ ไอ้ปีนี้นี่ ไตรมาสที่สี่นี่ ไอ้ราคาข้าวนี่ในตลาดโลกนี่ ราคาข้าว ราคาข้าวไอ้ข้าวขาวอะเนาะ ข้าวสารนี่แหละ เออ พุ่งสูงเพิ่นว่า เออ ผู้ส่งออกข้าวก็ยิ้มได้ เออ ชาวนาก็ลืมตาอ้าปากได้ว่าซั่น <laughs> โอ้ย ถ้ามาบอกไอ้ช่วงนี้บอกว่าไอ้ชาวนาลืมตาอ้าปากได้บ่ต้องเว้าดีกว่า แม่นบ่ อืม ถ้าจะบอกว่าไอ้ราคาข้าวโลกไอ้เป็นราคานี่ชาวนาลืมตาอ้าปากได้นี่บ่ต้องเว้า เออ บอกว่าไอ้โรงสีหรือว่านายทุน เออ ยิ้มได้ เออ ลืมตาอ้าปากได้แบบนั้นสิดีกว่า เออ บ่ต้องเว้าดอกว่าชาวนาสิลืมตาอ้าปากได้ ชาวนาเราก็คือเก่าแหละพี่น้องยังเหมือนเดิม เออ ไม่ว่าราคาข้าวในตลาดโลกจะพุ่งสูงแค่ไหน แต่ชาวนาเราก็คือเก่าพี่น้อง ชาวนาเราน่ะ ผมสังเกตเบิ่งแทบจะไม่มีประโยชน์เลยนะพี่น้อง แทบจะไม่ได้ประโยชน์อะไรจากไอ้ราคาข้าวที่สูงขึ้นเลยนะ บ่มีประโยชน์เลย เออ ไอ้ที่มีประโยชน์ก็คืออะไร คือปุ๋ย คือปุ๋ยราคาลดลง เออ ปุ๋ยราคาลดลงอะ เออ อันนี้ยอมรับว่าชาวนาได้ประโยชน์ แม่นบ่ เออ แต่อย่ามาลงในช่วงนี้เดะ ถ้าลงในช่วงนี้ก็ไม่ได้ประโยชน์เหมือนเดิม อืม ต้องลงในช่วงนู่น ช่วงที่ชาวนาใช้นู่น ช่วงนู้นน่ะจะได้ประโยชน์ เออ แต่ถ้าใครบอกว่าปุ๋ยลงในช่วงนี้ก็บอกว่าชาวนาจะได้ประโยชน์ ชาวนาก็บ่ได้ประโยชน์คือเก่า เพราะว่าชาวนาเขาก็บ่ได้ใช้ แม่นบ่ล่ะ อืม สรุปแล้วก็คือ ราคาข้าวก็คือเก่า อืม ราคาข้าวในตลาดโลกสูง อืม แต่ละ แต่ชาวนาก็คือเก่า บ่ได้ประโยชน์คือเก่าพี่น้องเอ้ย อืม ก็ไม่มีหยังพี่น้อง คลิปนี้ก็ได้ มาอัปเดตราคาข้าวสู่กันฟังว่ามุกดาหารนี่คือเก่าพี่น้อง อืม คือเก่า สิบสามบาทห้าสิบคือเก่า ถูกกว่าบุรีรัมย์อีก บุรีรัมย์นี่ข้าวมะลิก็ยังสิบสี่บาท อืม ผมโทรไปถามไอ้ ไอ้คนที่อยู่บุรีรัมย์ก็สิบสี่บาทคือเก่าเขาว่า อืม แต่ว่ามุกดาหารก็แปลก มุกดาหารคือซื้อถูกเนาะ มุกดาหารนี่ซื้อถูกกว่าบุรีรัมย์ เออ บุรีรัมย์นี่สิบสี่บาท อืม ข้าวเปลือกมะลิหนึ่งศูนย์ห้านะ แต่มุกดาหารเนี่ยสิบสามบาทห้าสิบ เออ ผมก็ยังแปลกใจอยู่ว่ะ เออ ทั้งๆที่ซื้อแล้วก็เอาไปรวมกันเหมือนเดิม อืม แม่นบ่ เออ ก็งงๆคือกัน เออ อ่ะ โอเค คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายพี่น้อง มาอัปเดตราคาข้าวเล่าสู่กันฟัง หรือว่าชาวนาเฮานี่บ่ได้ประโยชน์อิหยังพี่น้อง บ่ได้ประโยชน์หยังดอก จากราคาข้าวที่สูงขึ้นนี่ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเวลาเราเอาข้าวเปลือกไปขาย เฮาก็ได้ในราคาถูกคือเก่า อืม แต่สุดท้ายแล้วอ่ะ ถ้าเวลาเราไปซื้อไอ้ ไอ้ข้าวสารจากไอ้ข้าวถุงอ่ะ คือขายแพงเห็นแล้วเนาะ เออผมก็งงคือกันอ่ะฮะโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้ สวัสดีครับผม